Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. You can beat me?
สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านของ ShopperKung ก็กลับมาต่อกับ Devil May Cry
And that's the situation so far.
และนั่นคือสถานการณ์ที่เราเกิดขึ้นครับท่าน ขอนั่งก่อน ลมไม่เย็นแล้ว ไอ้เครโด ลมมันเย็นนะเนี่ย แกรู้หมดใช่ ไหม
How dare you raise your voice in the presence of His Holiness?
แกกล้า ยังไงที่มาขึ้นเสียงกับในที่ที่นายท่านอยู่ฮะ
That arrogant kid possesses
ไอเด็กเด็กเด็กนั่นมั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 นมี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 พลังปีศาจอ่ะ
demonic power! Absurd! Absurd?
พอแล้วไม่รู้อ่ะไม่รู้เหรอจึ๊ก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 จึ๊ กจึ๊กอย่าอย่าอย่ามาหลอกฉันนะยะเธอ
Don't play me a fool! Is he not your subordinate?
อืมแกนายเป็นคนที่สั่งเขาไป อืมอืม
He resurrected Yamato!
เขาซ่อมจะมาโตได้อ่ะ จะเอาไป ขายก็ไม่ได้แล้วเอาไปแล้วเป็นความผิดของแกเป็น
It's your fault! It's your responsibility!
ความรับผิดชอบของแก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 เคล
It's, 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 it's... Krader.
โดครับนายท่านเสียงหล่อ
Yes, Your Holiness.
Can you apprehend this boy?
เลย เอ่อเธอไปเอาเด็กคนนี้มาได้ไหม อืม
If that is your wish.
ท่านต้องการอย่างนั้นเหรอครับ
Though who will then track Dante?
อ่าแล้วใครจะไปตามดันเต้ต่อ
I will find Dante.
ฉันจะหาดันเต้เองค่ะ เห็นนมเจ๊ไหมอืมนมเอ้ยไม่ใช่ ช็อกโกแลตเอ้ยไม่ใช่
You can guarantee his capture, then?
คุณจะการันตีได้ไหมว่าเราจะจับเขาได้แน่นอนค่ะ
Absolutely.
ดูนมเจ๊เป็นตัวอย่าง แค่นมเจ๊ยังยังยังไม่อยู่กับเจ๊แล้วเนี่ย
It's good to see Your Holiness has recovered.
เด้งเหลือเกิน ดีใจที่ได้ใช้รับใช้ท่านค่ะนายท่านไปละค่ะแช่แวบ อือหือ ตูดงอนงาม
Is she reliable?
เธอเชื่อได้หรือไงเนี่ย
She once brought us the sword Sparta
เธอเป็นคนที่เอาดาบสปาด้ามานะ
and hastened the completion of our savior.
อืม เพราะงั้นเขาต้องเธอต้องการอยู่กับพวกเราในฐานะของใน
But she remains almost a stranger to us all.
เป็นส่วนหนึ่งของเรา อะไรเงี้ยอ่า อย่างนั้นก็ตามเธอเป็นคนเป็นหน้าสำหรับพวกเรานะรู้ไหมอืมเฮ้
Which will only concern us should a situation arise.
ไม่ฟังเจ๊ เลย อืม มันไม่เกี่ยวอย่างนั้นหรอกสถานการณ์เป็นยังไงก็เป็น อย่างนั้นแหละจ้าอืม
As for her identity, I have already investigated.
ตัวตนของเธอฉันได้เช็คประวัติมาหมดแล้ว
Now,
ตอนนี้เคลโด
Credo, find us Nero and Yamato and bring them back.
ไปหาเนโรและ ยามาโตะเอามานะเจ้าเธอขอจับนิดมือนุ่มนะไปบาย <laughs> เดี๋ยวเออได้ครับท่าน
As you wish, Your Holiness.
อืมไปละได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน <laughs> ไปละ เออเจ้านาย
That menace Nero appears to be quite close to
เจ้ามีพลังที่อยู่ในตัวเนโรอ่ะ
Credo's sister, Kyrie.
มีบางอย่างที่สำคัญกับคิริด้วยนะอืมเผื่อ
More than once, he called out her name.
ไม่รู้บอกไว้ก่อนนางเอกของเรื่องอ่ะ อืม มันเรียกชื่อเธอตลอดเลยอ่ะตอนที่โดนจับอ่ะอืม มีมีมีแย่ๆไปด้วยนะ โอเคครับ mission ที่เจ็ด part เจ็ดใช่ไหมรู้สึก part เจ็ดนะถ้าจำไม่ผิดนะโอเค อ่า skill สามพัน ได้ skill ยามาโตะเพิ่ม trigger heart ทำให้ trigger แล้วเพิ่มเลือด reduce อ๋อไว้หลบ จริงก็น่าซื้อนะ skill นี้แต่ว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยจะ มันอยากซื้อท่าไอไอ step enemy ก่อนนะไอนี่ step ก่อนนะยังไม่อยากซื้อท่านี้ สองท่านี้เดี๋ยวจำเป็นทีหลังนะเพราะว่าสองท่านี้เป็นท่าที่ damage แรงที่สุดใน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 ตัวเนโรเลย damage แรงมากนะแต่ช้าช้าที่สุดในเกมด้วย แต่จะนับว่าแรงก็แรงอะไรอย่างนี้นะเพราะงั้นเอาไปก่อน ability เดี๋ยวค่อยมา enemy step ทีหลังนะ item purple orb จัดไปค่ะ จัดไปค่ะสองเม็ดเลยค่ะ พอแล้วหมดตังค่ะ ไปกันเลยดีกว่าอ่า แปลร่างได้สามเม็ดนี่คือโคตรสั้นอ่ะจริงๆส่วนตัวสำหรับพี่อ่ะ ระหว่างนั้นเอง เราก็พยายามฟันไอ้พวกนี้ไปด้วย อ่าจะมี secret mission ตรงนี้นะซึ่งเราทำไม่ได้เป็นของดันเต้เขานะเราไม่ต้องทำไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยุ่งก็ได้ ฮึย่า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 จื้อจ้าจื้อจ้าจื้อจ้าอืออ่ะ เหนื่อยเลยทีเดียว ตรงนี้มาเพื่อเอาของฮึ crazy ตรงนี้มันมีอะไรป่ะ นั่นเนี่ยเห็นไหม <laughs> คือว่าอยู่มันมีอะไรมันต้องมีอ่ะ แสงหลอกตาเลย โอเคไปต่อดีกว่านะถ้าข้ามอะไรไปเดี๋ยวเอาดันเต้กลับมาเก็บอีกรอบเพราะดันเต้ก็มาตรงนี้นะไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก <laughs> อย่างว่าแหละเกมนี้มันดูแบบทำคือมันสมบูรณ์แหละแต่มันเหมือนแต่มันเหมือนกับไม่สมบูรณ์สำหรับพี่อ่ะคือแบบคือดันเต้ก็เล่นเหมือนเดิมเนโรก็เล่นเหมือนเล่นแบบใหม่ทำไมทำแบบให้มันแบบดูสมดุลกันทั้งคู่อะไรแปลกใจเหมือนกันนะ โอเค มาเนี่ย ฉีกปีกฉีกปีกเนโรบอกฝึกวิชา God of War มาแล้วฉีกปีกฉีกปีก เอ้ยอย่าไปไหนจะไปไกลเอ้ยไปไกลเหลือเกินมานี่ฉีกปีกอืมเรียบร้อย skill เนโรครับ skill ได้จากพี่เคโตสฮะ อ๋อพอดีว่าผมไปฝึกกับเคโตสมาประมาณเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วนะ เคโตสบอกว่าเดี๋ยวจะหาสาวให้ผมบอกผมไม่เอาผมรักขี้เหร่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเนโร <laughs> คิดได้ไงวะเนี่ย <laughs> กูคิดอะไรนี่โอเค ไม่เชิงจิ้นหรออย่างนั้นใช่ไหมไม่เชิงจิ้นหรอมั้ง อ่ะไปกันต่อ monster ใหม่อีกแล้ว monster คราวนี้นะมันจะเป็นอ่าเป็นปรสิตนะเนี่ยไอตัวไอตัวที่เราฉีกปีกเมื่อกี้มันมันเป็นปรสิตนะ เรียกไม่เรียกปรสิตเรียกว่ากาฝากดีกว่าเออเป็นกาฝากนะซึ่งมันจะคอยเกาะพวกลูกน้องพวกเนี้ยอ่า ไว้แล้วก็สะบัดดาบไอที่เป็นนะเหมือนกับอารมณ์เหมือนไบโอหกอ่ะเหมือนเหมือนไบโอสี่อ่ะที่เป็นสะบัดดาบใส่เราอ่ะ ซึ่งวิธีแก้คือต้องยิงก่อน นะถ้าจับมาถ้าจับมา combo เลยไม่ได้ต้องยิงก่อนให้มันแตกก่อน เนี่ยแล้วค่อยจับแล้วก็มา combo ได้นะมันต้องระวังพวกนี้ด้วย เป็น monster ที่น่ารักอย่าอย่าโอ้โหเฉียดไปนิด เผลอจับไปเผลอ combo ไปนิดหนึ่งเอาโอเคได้ละอือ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  ยิงก่อนยิงก่อนทักทายก่อนอ่าโอเคฮึฮึย่า ยิงก่อนจึกจึกอิชเอ้ยชุดจิ้มไม่โดนมาเถอะ อุตส่าห์จิ้มไม่โดน แม่ ประตูก็จะเปิดให้เราไปต่อได้เย้ เอออ่ะเอออ่ะเอออ่ะจะอ่ะอันนี้ต้องเอา ตรงนี้มันเป็นอบนะเราไม่ต้องเราเรายังฟันอันนั้นไม่ได้หรอกของนันเต้เขาช่างเขาเราก็ฟันเฉพาะอันข้างหน้าก็พออืม อืมเอออ่าโอเค กระจก ชนชนกระจก <laughs> โอเคไป ของของเอ้ยเพื่ออบนิดนึงก็เอา โลภไงโลภช่วงนี้โลภมาก อือจิช อือไป ตรงนี้ไปไม่ได้แล้วก็มาขึ้นทางนี้นะ ตัวนี้จะอ่านตรงนี้พี่เชื่อว่าเคปทีมงานแคปคอมนึกถึงล็อกแมนอะบล็อกวืดวืดอะ ใครเคยเล่นล็อกแมนบ้างล็อกแมนภาคเก่าๆนะภาคเก่าๆพวกเมกาแมนภาคเก่าๆอะมันมีบล็อกวืดวืดเนี่ยเออแบบวืดวืด วืบวืบเนี่ยวืบเราเดินไปเรื่อยๆนะ <laughs> ซึ่งตรง Secret Mission นี่พี่บอกตรงที่รำคาญ Secret Mission ตรงต่อไปนี่มากเลยไอ้ตรงที่แบบบล็อกวืบๆเนี่ยเกลียดมาก ก็คงทำบ้างไม่ทำบ้างนะเล่นไปเรื่อยๆช่วยไม่ได้ ไปต่อนะ ตรงนี้เนโรก็จะมานะจับอีกแล้วเชื่อเออถึง ไม่ต้องลงข้างล่างสบายเรา อ่ะ เนี่ยตรงเนี้ยอีตรงบล็อกวืบๆเนี่ยพี่เกลียดตรงนี้มากเลยอะ ยิ่งใน Secret Mission ยิ่งยากอะตรงนี้มันถือว่าง่ายนะแต่ Secret Mission แม่งยากอะอะไรเงี้ย จะได้ว่าตรงนี้ก็มีบวบหนึ่งจุดนะจำได้เดี๋ยวต้องนึกก่อนมันอยู่ข้างบนอะ เนี่ยไอ้พวกนี้จะโผล่มาเราต้องรำคาญมาสู้กับมันเนี่ย แล้วเราตกไม่ได้เลยนะตกไปนี่โดนอะ เออเออเออหลบขอบคุณครับ เอ่อบวบบวบอยู่ไหนบวบอยู่ข้างบนนะต้องโดดเอาต้องโดดตรงนี้เอานะ โอ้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  อย่าอย่าอย่าหลบ ไว้ว่าอย่าอย่าอย่าขยับตัวเยอะดีกว่าเดี๋ยวตก โอ้ยเดี๋ยวตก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  นั่นไงบวบนี่เนี่ยบวบบวบบวบอยู่นี่ไงอยู่นี่ ไอ้อย่ายุ่งกับเราสินายเราจะพยายามเก็บบวบนะนายอย่ายุ่งกับเราสิอย่ายุ่งกับเราสิอย่าสิตัวเธอบวบนะ ยุ่งเหลือเกินวันนี้เออให้กูไปดีๆไม่ได้เหรอเนี่ยฮะเดี๋ยวประตูตรงนั้นนะเดี๋ยวลองไปตรงนู้น คือจะฆ่าก็ได้แหละแต่มันพี่ทำไม่ได้จริงมันยากมันยากโอ้ย โอ้ยไม่ โอ้ไม่ตก <laughs> นี่กูรอดได้ไงวะเนี่ยกูงงมากเลยเนี่ย โอเคไม่ฟันมันขี้เกียจนะ โอ้โอ้โอ้ เห็นไหมบอกแล้วโดดสองชั้นมีประโยชน์ ฮึบ บอกแล้วว่ามันมีประโยชน์สองชั้นบอกแล้วมันไม่เชื่อเชื่อพี่ยัง เออเอออ่าเออ ฮึบป๊าบป๊าบถึงแล้วถึงแล้วอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูอืม คือจริงก็สู้ได้แต่ที่มันไม่สามารถจริงนะบอกตรงตัวนี้คือพื้นที่มันแคบเกินไปอ่ะคือเราตกไปไม่ได้อะไรเงี้ยที่จะไม่อยากสู้อะไรอย่างงี้นะ ขี้เกียจนั่นเองเอาง่ายๆ คือกูรู้กูยอมอะไรเงี้ยเออ โอเคแล้วก็ไปกันต่อนะซึ่งตรงนี้จะมี เอ่ออบใช่ปะหรือไม่มีเออ secret mission secret mission ตรงนี้จำได้แล้วนึกออกแล้ว ขี้ออกแล้วอะไรเงี้ยอืมฟาร์มตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะฮะอยู่ที่ต้นปาล์มต้นนี้นะ เป็นต้นปาล์มที่มีคนมาสารภาพรักซึ่งกันและกันนี่นะ ทำได้นี่ทำได้ มีโดดแนะนำว่า secret mission เนี้ยต้องมีไอ้ต้องมีท่าต้องมีไอ้ไอ้ skill โดดสองชั้นก่อนนะถึงจะมาตรงนี้ได้ไอ้ไอ้ไอ้ air high อ่ะก่อนถึงจะตรงนี้ถึงจะผ่านง่ายนะ ไม่งั้นผ่านยากบอกไว้ก่อนตรงเนี้ย ดูดิดูดิ ดูดิตรงนู้นนะขึ้นไปนู่นโอเค อยู่ไหนวะโชโช อือ โช โช เลยครับขอโทษครับขออีกรอบ <laughs> นาทีเดียวเองอะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องค่อยๆต้องค่อยๆดูจังหวะนะขอพี่ดูจังหวะหน่อยนึง ปั๊บ ปั๊บ อ่า โอเคโอเคโอเคตอนนี้ต้องต้องต้องแวบเข้านี่อ่ะ ปึ๊บ นี่เห็นไหมเออตอนนี้ที่ที่ เกือบผิดด้านแล้วไง เกือบผิดทางแล้วไงปะโถ ผ่านนะ เห็นไหมมีโดดสองชั้นจะช่วยได้มากขึ้นนะเพราะงั้นแนะนำว่าให้ซื้อโดดสองชั้นเก็บไว้นะจำเป็นมาก skill ที่จำเป็นที่สุดในเกมนี้แล้วอะไรเงี้ย ability นี่แหละ ไม่ซื้อนี่ถือว่าไม่ใช่แฟน Devil May Cry อะไรเงี้ย ไม่อยากบอกเลยเล่นรอบแรกกูก็ไม่เคยซื้ออะไรเงี้ย <laughs> ใช่ไหมคือจริงเอาจริงๆใครเล่นรอบแรกพี่ก็ไม่ได้เก่งอย่างนี้นะพี่ต้องมันมาหมั่นฝึกเล่นไปเรื่อยๆมันเลยชินอะไรเงี้ยนะเพราะว่ามันอยู่ที่การฝึกฝนนะ สิ่งสำคัญของการเล่นเกมให้เก่งคือการฝึกฝนนะครับน้องๆจดจำเอาไว้ก็เหมือนก็เหมือนทุกก็เหมือนทุกอย่างแล้วก็เหมือนแบบอยากจะเก่งภาษาอังกฤษก็ต้องฝึกภาษาอังกฤษฝึกพูดฝึกฟังฝึกแปลอะไรเงี้ยอ่า มันก็จะเป็นไปเองของมัน สวัสดีเพื่อนเอ้ย ไอ้นี่ก่อนแหละสุดฉีกปีกเออ อันนี้ Flash is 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 นี่ก่อนย่ออือจ่อฮึบโชเชจับ อีสูงเหลือเกินอือหือสูงมากมึงงำเอ้ย มันนี่ฉีกปีกฉีกปีกฉีกปีก หมดยัง ไม่หมดอีก โอ้โหมันมันรวมร่างกันได้เมื่อไหร่ฉีกปีกฉีกปีกยิงก่อนยิงก่อนเช่นเคยครับยิงก่อน อืมเรียบร้อยอือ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 อ้าวโหตายเร็วเหลือเกินพี่ มานี่ฉีกปีกอืมฉีกปีกทันทีอืออือพี่ก็เจ้าอือเจ้าฮึบโชเชจับนี่โคตรสูงสูงมากสูงมาก <laughs> พอแล้วถ้ามี enemy state จะสูงกว่านี้อีกน้องๆรอรอดูได้เดี๋ยวจะสูงให้ให้กว่านี้อีก จะแบบติดขึ้นฟ้าไปเลยอะไรอย่างงี้ก็มีนะ ฮึฮึ ก็เออเออเอออ้าวตายซะแล้ว มันไม่ทนไม้ทนมือกูเลยอะ ยังไม่ได้แต่ฟัน combo ให้แบบมันมันโชว์นิดนึงนิดนึงยังไม่ได้เลยมันตายแล้วอะ น่าเศร้าเหลือเกินศัตรูกาก คือเทียบกับเล่นรอบแรกไงเล่นรอบสองมันก็เดี๋ยวก็พูดทีหลังไม่ต้องมาพูดตอนนี้เล่นรอบแรกก็งี้แหละ Please Press ไม่ใช่ละคนละเกมละ Flash อืม คือน้องๆก็บอกว่าให้พี่ซื้อท่าอีกอันหนึ่งนะซื้อท่าที่ว่าฟันแล้วกดพอบิดแล้วมันจะบิดแบบทีเดียวเต็มครบสามเมตรใช่ไหม คือโอเคครับว่ามันว่ามันว่ามันเหมาะที่จะใช้แต่ว่า เล่นรอบแรกมันไม่จำมันมันยังไม่จำเป็นไงเข้าใจไหมถ้ายังมีไม่มากจะทำจะบิดทำไมต้องหลายทีจริงป่ะนึกดูดีน้องๆใช่ไหม ไปอีช เออแปด โบดโอ้โหมึงพร้อมใจกันมากเลยเนี่ยมึงพร้อมใจกันกันประกอบร่างเลยเนี่ยอืมย่อย่อตาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบหลบ เฮ้ยโจปุ๊บโชเชจับอีช อีชเฮ้ย lazy เฮ้ยย่ออีชอ่ออีช like this ย่อหมดซะละ ไม่มันเลยอ่ะ ไม่มันเลยอ่ะ <laughs> แต่ก็ผ่านนะง่ายๆมอนพวกนี้สู้สนุกสู้มันดีตีง่ายเก็บง่ายดีเออ ก็เดี๋ยวเรื่อง Devil May Cry สามนะเดี๋ยวไอเล่นเป็น Vergil ใช่ไหมเดี๋ยวเล่นแน่นอนครับไม่ต้องห่วง แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้เอาเกมใหม่ๆไปก่อนแล้วกันเดี๋ยว Devil May Cry เดี๋ยว Devil คือพี่อยากจะพี่อยากจะหาเราวิธีปรับให้ไอ้เจ้าตัว capture มันถ่าย gameplay สองตัวที่ไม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 ่เป็นเป็นสี่ต่อสามอ่ะ gameplay สองเป็นสี่ต่อสามเนี่ยฮะพี่อยากจะปรับแก้ให้ได้ก่อนเดี๋ยวพี่จะลองหาวิธี ซึ่งก็อย่างที่บอกคือไม่ใช่ตอนนี้อะไรเงี้ยเพราะงั้นยัง Devil May Cry สามก็เลยเลื่อนเลื่อนไปก่อน นะครับ เผลอๆเวอร์จิลที่จะเล่นเป็นเป็นไปทำร้ายนี่แหละมั้งเล่นเป็นร้ายเลยดีกว่า ไหนๆก็พูดก็ไหนๆก็ได้ลองร้ายไปแล้วอะไรเงี้ย เฮ้ยโซ แดกแม่ง จะมาอุมามิแถวนี้ฮึบไม่มีทางหน้าตาดีอย่างฉันไม่มีทาง ตรงนี้ไม่ต้องสู้นะวิ่ง อืมไปละ ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ต้อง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 มาเลี้ยงครับไปแล้วครับ เลี้ยวโดดไม่ฟันนะเสียเวลาไม่ฟัน พบที่นี่หน่อยไม่ไม่มีความจำเป็นเรารีบวิ่งดีกว่า ถึงแล้วแป๊บเดียวเฮ้ยโดด ดีนะไม่ไม่ไม่มีกดไอ้อะไรนะทำอีเวนต์เหมือนดีเหมือนพวก Resident Evil God of War เขาอะ cutscene ก็ cutscene ดีสบายนั่งดูอย่างเดียว ไปกันต่อ เดี๋ยวได้เจอแน่ครับเดี๋ยวเจอแน่บวกแน่งานนี้บวกแน่ งานนี้มีบวก เฮ้ยเจอ combo ของเนโรอีกแล้วเสร็จงานนี้เราได้ combo กันอีกแล้วน้องๆแฟลตอือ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 แฟลตอืออือโชเชจับ ผู้เดวย่าคือโช โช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  โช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  โช crazy ย่าไอ้ get lost ย่าเรียบร้อยได้แล้ว คือน้องๆอาจจะแบบตอนบวกโอ้โหเลือดสาม แถวล่างนี่สามขีดแล้วนะสุดยอดสุดยอดสุดยอดคือน้องๆอาจจะได้ยินเสียงที่กดจอยดังๆนะเพราะว่าพี่เป็นคนกดจอยดังจริงจอยพี่แบบต้องต้องภูมิฐานอ่ะต้องทนนิดนึงนิดนึง เพราะเป็นคนเพราะมันต้องกดแรงๆอ่ะพี่ชอบแบบพี่แบบต้อง เออฝาดมันมานี่มาผิดตัวผิดตัวครับพี่ผิดตัวไม่เป็นไรครับได้ครับได้ครับได้จัดให้ มานี่เอามานี่เออ คือเพราะงั้นพี่ถึงเป็นคนที่แบบว่าไม่คือไม่เชิงคือไม่เชิงว่าพี่ไม่รักษาจอยคือคนมันมันเล่นเกมมันมีจอยมันก็ต้องกดสิจริงไหมเออจะมาแบบโอ้จอยจ๋าจะเป็นจะจะจะทำอะไรฉันนะอะไรมันก็ไม่ใช่อ่ะแบบมาห่วงจอยมันก็ไม่ใช่จอยมันเพื่อเล่นมันก็ต้องเล่นสิเนาะเออ รัวไปก่อน เอ้ย flash เออเออเจ็ดหลอดย่อโอเค สูงมากสูงมากๆ เก้าพัน โอเคครับซื้อ Devil Trigger ได้อีกรอบหนึ่งซื้อเบยครับงานนี้ ใช่ไหมแปดพันนะซื้อเลยครับ แปลงแล้วนานๆใครจะไม่อยากแปลงนะเนาะเออ จะได้ combo ยาวๆอะไรเงี้ย ไปเจอว่ากันดีกว่าท่านผู้ชมยาไม่ต้องซื้อแล้วมั้งยาเริ่มเยอะแล้ว ไม่ได้ใช้เลยใช่ป่ะยิ่งยังไม่ใช้เลยใช่ไหมเออ ตอน ดี เอ็ม ซี สามนี่เล่น hard ต้องใช้บ้างนะแบบว่าบางทีมันยาวมากศัตรูมันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเล่นน้องมันไม่ไม่ต้องใช้อ่ะไม่ค่อยจำเป็น <laughs> อวดไงอวด จริงๆพี่ก็ไปดูน้องๆเล่น Devil May Cry cast Devil May Cry มาหลายคนนะก็สนุกดีครับสนุกดีสนุกดีเสียดายอย่างหนึ่งคือน้องๆชอบกดขับข้าว cutscene ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ทำไมถึงไม่อยากดูไม่เข้าใจแปลกใจเฮ้ยโดดหลบ เกาะกูขอไปด้วยขอก้อยก้อยเกี่ยวกิ้งพาอาศัย มึงพากูเลาะชมป่าไงเนี่ยเอ้ยตีลังกา เฮ้ยเออ เออโอ้เอาเอาไม่เอาต่อยต่อยเปลือกอู้กิ่งไม้เอ้ยเกือบเสียบ เอาอยู่ free running พาครัวโอ้ย วิ่งมาแล้วโดดหลบหลบได้ไงวะ เฮ้ยโอ้ เฮ้ยเจ้าโอกระโดดต่อย Falcon Punch แอบเฮ้ออะไร ลองดูเมล็ดพันธุ์ของฉันซะนี่เนี่ยยิงมากูยิงสวนนะยิงสวนนะอ่ะอ่ะ กรีดเจ๊แกกรีด ลูกของฉันไอ้เลวก็เจ๊แกยิงมันไม่ใช่เหรอ ก็เจ๊แกยิงให้เราพวกเรายิงไงไม่ใช่เหรอ
Sorry, but having you
ขอโทษ ทีแต่ว่ามีเธออยู่แถวๆเนี้ยมันไม่พอมันมากพอแล้วอ่ะ
Insults have no effect on me.
รู้ไว้ซะว่าแกมีประโยชน์ประโยชน์ฉันน่ะ ข้าจะฉีกแกเป็นชิ้นๆจี๊ด จัดให้มามามา มาฟันบอสเหมือนเดิม โอ้ยโดนก่อนเลย นะสาดเข้าไปจังหวะนี้ก็สาดเข้าไป มันต้องยิงดีกว่าชาร์จยิงไม่โดนตัวนี้ตัวนี้ชาร์จยิงไม่โดน ก็ต้องยิงรัวๆไปนะมันยิงบินมาอย่างนี้ เป็นมอนที่น่ารำคาญจริงตัวนี้ฮึบ ลงมาเถอะลงมาเถอะขี้เกียจสู้ขี้เกียจยิงตามเนี่ย อลังการมากแปลงร่างอัดหน้าอัดหน้า ไอ้ยะไอ้ยะเดี๋ยวทำมันนี้ก่อน จับได้ต้องจับได้เนี่ยเฮ้ยโจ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 ต่อยเป็นอือยังกับนวม มันซะเหลือเกินอันนี้มึงฉีกปีกฉีกปีกลูกมึงนี่กูฉีกปีกทุกคนนะ อืม เออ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  แปลพอแล้วเก็บพลังไว้บ้าง ฮึบ ไม่ไม่มีกระโดดไม่มี step มันจังหวะมันผิดนะ เออ มันโดด โอ้ มันโดดออกไม่ได้อะจังหวะมัน cancel ไม่ได้ท่านผู้ชม คือข้อเสียของ Air Kite มัน cancel ไม่ได้นะบอกไว้ก่อนเผื่อน้องๆไม่รู้ เห็นไหมมัน cancel ไม่ได้ที่ออกกระโดดจ้ำออกไม่ได้จังหวะเหยียบศัตรูอยู่อะ เฮ้ยไปอย่าไปไกลสิเจ๊เฮ้ยเจ๊จะจะถอยเจ๊จะถอยไปไหนเนี่ยฮะ หลบครับ ไปแกโอ้เจ๊เอ้ยกลับมาเถอะ เราให้อภัยแล้วเจ๊ทางบ้านให้อุ้ย ขอโทษเจ๊ทางบ้านให้อภัยแล้วเจ๊ไม่ต้องไม่ต้องไปกิ้งมากก็ได้มา ไม่โดนอีก อ๋อทำมามีเรื่องอ้าวเศษนี้สนุกกูละ E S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  อืมสะใจกูเหลือเกินส่วนลูกมึงกูฉีกปีก <laughs> พอหาออกมาทำไม มาทำไมให้อายบ้านนานเล่านวลน้อง อือ พอละเก็บเก็บไว้บ้าง ที่ไม่ชอบกดทิกด trigger ทีเดียวหมดอะไรเงี้ยพี่ชอบเก็บเก็บไว้บ้างเดี๋ยวมันแบบเผื่อจังหวะอะไรเงี้ยนะใช้แปลงร่างแก้อะไรเงี้ย โอ้ยจบโอ้ยโดนโดนได้ไงเนี่ย โอ้ชัดๆ โอ้โอ้โอ้หลายชั้นซะเหลือเกิน โอ้ยแปลงร่างแล้วมา เลยเออเออ จับไม่ติดอืมอืมอืมเสร็จอือเสร็จ รวบ โลบิดโลบิดอืมเสยเรียบร้อยตายพอดี วุ่นวายมากอะแต่ว่าตัวเนี้ยมันบินไปบินมามันวุ่นวายมากอะ เฮ้ยเจครับกลับมาครับทางบ้านให้อภัยแล้วเจ อืมเห็นไหมเจประตูนี่เปิดรอแล้วเนี่ยเจบอกขอกลับก็ละเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป ดึงไว้ก่อนอืม จับมือใหญ่มากเนโร ได้ยังไงกันเนี่ยที่ข้าต้องข้าแพ้ให้กับมนุษย์ อ้าวปิดชิมทีมโอ้โหเจ็บนิ้ว ตายแล้วอืม จะสังเกตเห็นว่าเนโรสู้บอสฆ่าบอสไม่ได้สักตัวนะคือชนะเฉยๆ
Hey, don't step up if you're not gonna put up a decent fight.
แต่ฆ่าไม่ได้ อะไรเงี้ย เฮ้ยถ้าอยากถ้าไม่อยากสู้ก็อย่ามาสู้สิฟะอืม อ่ะเฮ้ย
Didn't your mom ever tell you not to litter?
แม่แกไม่เคยบอกไงว่าให้เก็บของไว้ดีอ่ะ อ่ะกูดูดเลย อ่ะว่าจะคืนแล้วแต่ไม่ทันแล้วล่ะ ขอแล้วกัน <laughs> เนโร โดเลยทีเดียว ตอนนี้เราสามารถทำลายเจ้าต้นไม้ต้นพวกนี้ได้นะทำให้สามารถเดินทางต่อได้นะมีทางใหม่เพิ่มขึ้นมานะ เป็น skill ที่ได้จากต้นไม้ไอ้ต้นไอ้ผลเมื่อกี้ทำลายเนี่ย ตอนแรกเราก็นึกว่าต้องฟันนะกดฟันมันตั้งตั้งนานมันไปฟันแล้วไม่เห็นเข้าอะไรต้องให้กด O เฉยต้องแบบต้องกดคุยเฉยอะ ไม่ฟันเลยวะเออ ไปฮะ เรียบร้อยก็จบไปอีก mission หนึ่งนะเย้กินเวลาพอสมควรแต่พอดีพอดีนะอืม mission หนึ่งพอดีพอดีอ่ะ จริงพี่ว่าเขาคำนวณเวลามาดีนะที่ไม่ขายบางนี้เวลาการเล่นแต่ละตาแต่ละจะพอดีพอดีทั้งนั้นนะโอเคเอสแน่นอนครับลักษณะแล้วไม่มีทางได้ไอใหญ่ใหญ่อื่นนั่นไงฮะ <laughs> โอเคจบกันไปกับ Devil May Cry สี่นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าอย่าลืมชอบก็ like Subscribe Favorite เช่นเคยนะเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store ให้การสนับสนุน channel ของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็ก็ไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยอ้าวเมื่อรู้แล้วก็เลยหามาเล่นเกมไทยกันนะครับ